เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตักบาตรเทโวนะครับหลังจากออกพรรษาเสร็จ ฝนตกครับผมเจอฝนแล้ว ฝนเทลงมาปิดท้ายรายการให้หรอวะเนี่ย ฝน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  เจรี่อยู่ไงเนี่ย ว้าวฝนมาอย่าง หนักเลยเช้านี้นะครับผม จัดไป โอ้ ฝนส่งท้ายแล้วมั้งเนาะ ออกพรรษาเสร็จฝนส่งท้ายเลย สุดท้ายปีนี้ปีหน้าเจอกันใหม่ อ่า ฤดูกาลฝน ฝนตกฝนตกอีกแล้ว ช่วงเช้าก็ตก ออกพรรษามาก็ตก <laughs> เชอรี่ทำไงนี่ออกไปทางไหนวันนี้ฝนตกอย่างนี้ <coughs> เว้ย ตกจามแล้วนี่ อาหารวันนี้ ไปทางไหนจะไปเลาะทางไหนวันนี้ ฝนตกอย่างนี้ อยู่อย่างเดียว จะเลาะไปไหนได้เนาะฝนตกตรงนี้เนาะ ต้นกล้วยมาจากงานกฐินนะครับผม โอ้ไปเอาต้นกล้วยมา ที่วัดนะครับ ต้นกล้วยเยอะเลย เมื่อกี้ระวังเด้อ ปูนซีเมนต์ด้วย สัตว์อปูน โอ้ ฝนก็ตกกินต้นกล้วยอีกอันนี้อีกท่อนหนึ่ง สับอีกท่อนหนึ่ง ตั้งขึ้นไปได้นะ โอ้โห ระวังตะเลิดหน้าแข้งนะ โอเค อ๋อ กินดีไหม ฝนก็ตกกินต้นกล้วย อ่าล้างมือได้ จะออกไปทางไหนเองเนาะคำนี้ ออกออกเดินแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย โอ้เร็วแท้ เร็วแท้ เดินยังไงจะถ่ายทัน โอ้ โอ้ยฝนจะมาแล้ว เดินสักนิด กินหญ้า สักหน่อย กินไปกินไป
กินละกิน เอาลูกกินทุกมือแห้งดี
ไป ใบเคี้ยวดิ
กินน้ำจะเอาออกหมด
เหรอ
อืมมันออกได้ขนาด เม็ดนี่กินข้ามกิ่งตัวมาแน่เลยเขาแน่
เออคือ
ยกต้นมาละสมบัติ
เออ
อืมไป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 แม่นบ่ลูกกินน้อยตัวนี่ มีจังนี่
เขาเมียง
ว่าตื้นๆมันไม่ได้หมอบใคร นี่เราเรียนเขา
โอน
เอาไปลาไป
ฟังแต่เสียง
ครับ ของใครงอตัวนี้
<laughs>
ครับ
โมเขาละลาบ
ไปเรื่องตายบน
บน
แต่มุ้ง เอาดูด้วยวะ อืม กินแล้ว พูด เอาใหม่กำลังงาม เออพระคุณเจ้าเนาะ อามีก็เกิดมามันบ่
อืม
ตายสัตว์โอ้ย เออ ไม่มีเขาเราก็ไม่มีเดือน
อืม เอาอีก สำ กินข้างบนลีลาย บน อืม อีก ลูดมา เอาแต่มองบ่มีใบตัว <laughs> เออดึงมาปากคาบไว้ เหยียบมันสับหลังเขาเนี่ย โอ้ย ไม่เห็นบ่พุ่มๆเขียวๆน่ะแม่ นั่น เอาเอาแต่มองเก่าๆแหละ พุ่มๆเขียวๆน่ะนะ ถอยถอยเหยียบมันเหยียบมัน เดินทางต่อ ไปไปไป กินก็คือจัง แล้วเล่งออกกิน อ่อนเกินโทษเนี่ย อืม อ่อนไม่ดี อืม อย่ายาวๆไปกินไปกินหยาแต๊ดๆสั่น อุ้ย ยุงเรืออะไร บน เออมามานี่นี่นี่ มา ยาไหว อืม นู่นข้างนาน โอ้พอพอเอา มากิน ได้กลับบ้านจะเดินเอง หญ้าเขียวก็จี โอ้ย มืด จะได้กลับบ้านจะเดินเอง ก็เฮ็ดแบบนี้ พามากิน ดูอะ อยากสั่นๆตันๆสเปดสเปดจะกิน ไป กินบ่ได้ก็หยุดมันนั่นแหละ บอกกินก็เดินจะกลับบ้านเถอะเฮ้ย เฮ้ อาบน้ำ ไป โอเคนะครับผมกลับบ้านได้นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ